มื้อนี้ก็ได้พายกะต่าย่างเข้าสวนดงดงดง ก็ว่าสิไปหาสับหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มนั่นล่ะเนาะ ช่วงนี้หน่อไม้มันก็ออกหลายแฮงนั่นแหม กินบ่ทันเลยค่ะพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวเฮาก็จะมาเริ่มสับจากกอนี้ก่อน กอนี้ก็จะอยู่ฝั่งสระ ก็สิอยู่ใกล้ๆสวนผักของเฮานี่ล่ะเนาะ พอแต่ย่างไปฮอดกอไผ่เนาะ สิ่งแรกก็คือเงยขึ้นเบิ่งง่าไผ่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าแต่กี้เนาะมานอนเล่นอยู่ฮ่มไผ่ มันก็มีงูเขียวโตบักอย่างใหญ่ๆเลย ว่าแล้วว่าห้อยโอนโตนโอนโตนอยู่ในง่าไผ่เนาะ เห็นแล้วก็ขนคิงลุก อุตส่าห์ว่าสิมานอนเล่นเย็นๆแหน่ก็บ่ได้นอนซ้ำ พัดตั้งแต่พ้องูเขียวมื้อนั้น จากนั้นก็บ่เคยได้มานอนอยู่ฮ่มไผ่จักเทื่อเลยค่ะพี่น้อง งูโตนี้ก็สิเปลี่ยนหม่องผูกอยู่ดอก สิเอาไปผูกอยู่เทิงศาลาพุ้นละ เผื่อมื้อใดเฮ็ดสวนผักเมื่อยๆก็สิได้มานอนเล่นนอนเซามีแฮง แล้วมื้อใหม่พุ้นละเนาะ เฮาจั่งสิมาแก้ออก มื้อนี้เฮาสิมาหาสับหน่อไม้ก่อน แล้วเบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง หน่อไม้กอนี้แหม จะแม่นมันออกหลายคัก ก็ได้สับไปกินดูต่อดูได้ แจกคนก็บักพอง แต่มันก็ยังออกหลายคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็แนวดินมันซุ่มเนาะ
แล้วเบิ่งแหน่ หน่อน้อยๆแน่ๆก็ออกหลายคักคือกัน หน่อใดที่มันยาวๆ เฮาก็จะจัดการให้มันเรียบเลย ไผ่โตนี้เขาก็เอิ้นว่าไผ่กิมซุงแม่นบ่ค่ะพี่น้อง แม่นบ่จ้า ข้อยเอิ้นถืกบ่น้อ ถ้าเอิ้นผิดก็เม้นมาบอกกันแหน่เด้อ ก็แนวหน่อไม้บ้านเฮามันก็มีหลายสายพันธุ์เนาะ บ่ว่าสิเป็นสายพันธุ์ใดก็แกงแซ่บเบิดนั่นแหละเนาะจ้า พอแต่สับได้แล้วเฮาก็จะมาใส่กะต่า แล้วเบิ่งแหน่พี่น้อง หน่อไม้กอเดียวได้จนว่าเต็มกะต่าแหม ออกจากกอนี้เฮาก็จะไปสับอีกกอหนึ่ง กอที่เฮาสิไปสับนี่ก็สิอยู่ใกล้ฝั่งสระคือกัน มันก็จะอยู่ทางพู้น อยู่ทางหลังบ้านสวนของเฮาพู้นละ หญ้าอยู่ฝั่งสระหม่องนี้ก็งามงามๆ แต่ก็บ่มีเวลามาเกี่ยวจักเทื่อดอกค่ะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็จักว่ายากอีหยังแหน่ กอที่เฮาย่างผ่านเมื่อกี้นี่มันก็จะอยู่กลางหมู่เนาะ ลำมันก็บ่ทันหลายเนาะ เฮาก็สิบ่สับ เฮาก็จะปล่อยให้มันยาวเนาะจ้า ถัดมากอนี้ล่ะพี่น้องเอ๋ย เบิ่งหน่อไม้แหน่ก็เทิงใหญ่เทิงยาวแหม เห็นหว่างสองสามมื้อนี่ก็หน่อน้อยๆสั้นๆหนึ่งได้ พอแต่มาฮอดมื้อนี้มันก็คือจั่งยาวเร็วแท้หึ แต่มันก็พอเอาได้อยู่เนาะ เฮาก็จะจับหักเอาเลย เฮาก็จะหักเอาก่อน เฮาก็จั่งค่อยไปตัดหม่องแก่ๆมันออกเนาะจ้า กอนี้มันก็อยู่ใกล้สระน้ำคือกันเนาะ มันก็เลยอุดมสมบูรณ์ดี หน่อไม้ของเฮามันก็เลยมีแต่หน่อใหญ่ๆงามๆแบบนี้เลย หักได้หน่อหนึ่งแล้ว บัดทีนี้เฮาก็จะมาหักอีกหน่อหนึ่ง หน่อนี้ก็ใหญ่พอๆกันกับหน่อที่หักไปแล้วล่ะเนาะ เอาแค่หน่อนี้หน่อเดียวก็บ่ได้ทนแกงแล้วพี่น้องเอ๋ย พอแต่เฮาหักหน่อไม้ออกแล้ว บัดทีนี้เฮาก็จะมาสับโคนมันออกเนาะ เฮาก็จะเอาเสียมน่ะสับโคนต้นให้มันจ้ำๆเลย กอไผ่ของเฮามันจั่งสิบ่ได้รก กอไผ่กอนี้ก็สิมีหน่อที่มันยาวๆทั้งเบิดสามหน่อเนาะ นอกนั้นมันก็ยังน้อยอยู่ เฮาก็จะจ่งไว้ถ้ามาสับมื้อใหม่ นี่เลยจ้า หน่อไม้ที่เฮาสับได้ ได้หลายบักคัก พอแต่สับหน่อไม้แล้วแล้ว บัดทีนี้ตอนสิเอาไป เอาไปบ่ได้แหมค่ะพี่น้องเอ๋ย หน่อสองหน่อนี่ก็ใหญ่โพดเนาะ ใส่กะต่าก็บ่ได้ ข้อยก็เลยสิถือหน่อไม้หน่อใหญ่ๆสองหน่อน่ะ เอาไปไว้อยู่บ้านสวนก่อน แล้วทีนี้ก็จั่งสิย่างหลบมาเอาโตในกะต่าออกไป กะละแนมเบิ่งแหน่พี่น้องเอ๋ย กล้ามแขนข้อยขึ้นแล้วว่านั่น เห็นจั่งซี้ก็หนักคือกันเด้อ พอแต่เฮาถือหน่อไม้มาฮอดบ้านสวนแล้วเนาะ เฮาก็เลยว่าสิมาปอกให้มันแล้วซะเลย พอดีว่าเหลียวไปเห็นมีดมันค้างอยู่หม่องกองกระเบื้อง ก็เลยว่าสิมาปอกให้มันแล้ว เปลือกก็ถิ่มไว้นี่เลย มันจั่งสิบ่ได้รกเฮือน บ้านสวนหลังนี้ข้อยก็บ่ได้ถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งโดนโพดละเนาะ มันก็ยังคือเก่าๆนั่นแหละค่ะพี่น้อง บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังเพิ่ม มันก็จะเหลือปูกระเบื้อง แล้วก็ทาสี แล้วก็จะเทฟุตบาทอ้อมเฮือนนำ ที่เว้ามาทั้งเบิดนี่ก็คือสิบ่ได้เฮ็ดง่ายดอกคือ เพราะว่าตอนนี้ก็เบิดงบแล้วเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆกระเบื้องนี่ได้ปูแน่นอน เพราะว่าเฮาซื้อมาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะรอแต่ช่างนั่นล่ะเพิ่นมาปูให้ แต่ว่าตอนนี้ช่างเพิ่นก็บ่ทันว่างเนาะ เดี๋ยวถ้ามื้อใดช่างเพิ่นว่างเพิ่นมาปูให้ เดี๋ยวข้อยสิมาอัปเดตให้หมู่เจ้าเบิ่งอีกเทื่อเด้อ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งว่าเวลาปูกระเบื้องออกมา มันสิงามปานใด ปูออกมาแล้วมันสิน่าอยู่กว่าเก่าบ่ ก็ถ้ากดติดตามไว้เด้อจ้า เดี๋ยวข้อยสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ คลิปนี้ข้อยก็ขอตัวลาไปก่อน จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ เพื่อสิได้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปจ้า